ลุงช่างคะลุงช่างคะผนังบ้านร้าวแก้ยังไงคะ
ได้ครับจริงๆตอบคำถามนี้เกือบจะทุกวันไม่เป็นไรตอบอีกเอางี้นะครับบ้านมี2ส่วนโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กพวกเสาคานพื้นอะไรต่างๆถ้าตรงนี้ร้าวเนี่ยจำไว้เลยนะครับซ่อมมันด้วยปูนซีเมนต์อีพ็อกซี่ไปหาซื้อได้ต้องซ่อมด้วยซีเมนต์อีพ็อกซี่แต่ถ้าไม่ใช่โครงสร้างเป็นผนังไม่ว่าจะเป็นอิฐก่ออะไรก็ตามนะครับชนิดใดก็ตาม เราจะไม่ใช้ซีเมนต์ไม่ใช่อีพ็อกซี่ไม่ใช้ปูนในการซ่อมเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ซ่อมไปเดี๋ยวมันก็แตกอีกเพราะมันเปราะนะครับสิ่งที่ใช้ซ่อมมีอยู่แค่ 2-3 ตัวครับตัวแรกถ้าเป็นรอยเล็กๆรอยเล็กๆใช้อะคริลิกแดบนะครับไปซื้อเป็นกระปุกสำเร็จครีมขาวๆครับมาป้ายมาอุดมาซ่อมแล้วทาสีทับได้ ถ้ารอยร้าวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงไปซื้อ PU Sealant เอา PU Sealant มาอุดในรอยต่อนะครับเสร็จแล้วก็สามารถทาสีทับได้ ถ้ากำแพงมันแยกเป็นเซนเลย2เซน3เซนคุณซื้อ PU Sealant ไม่ไหวแล้วครับมันแพงเปลี่ยนไปซื้อ PU Foam เป็นกระป๋องเอามาฉีดฉีดแล้วโฟมมันจะขยายตัวอย่างน้อย5เท่ามันขยายตัวจนล้นรอยแตกนะครับเสร็จแล้วเอาคัตเตอร์ปาดทิ้งได้แล้วก็ทาสีทับได้ใช้แค่3ตัวนี้พอนะครับ